ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ Get Out ลวงร่างจิตหลอน เรื่องราวความโรคจิตทั้งหมดเริ่มต้นที่ชายผิวสีคนหนึ่งที่มีนามว่าเอนดิวขณะนี้เขากำลังเดินบนฟุตบาทเปลี่ยวๆในตอนกลางคืนโดยแอนดิวกำลังไปหาแฟนที่นัดเจอกันไว้แต่ในระหว่างทางที่เดินหาอยู่นั้นกลับมีรถยนต์คันหนึ่งมาจอดเทียบข้างอยู่ใกล้ๆแอนดิวเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยเขาเลยตัดสินใจถอยหลังกลับไปทันทีแต่พอหันหัวกลับไปมองตายห่าละประตูรถมันเปิดทิ้งเอาไว้แล้วทันใดนั้นชายปริศนาก็พุ่งเข้ามาล็อกตัวแอนดิวเขาพยายามดิ้นเต็มแรงแต่ก็ไม่ไหวและในที่สุดแอนดิวก็โดนลากขึ้นกระโปรงท้ายรถไปจนได้ 6 เดือนต่อมาเราจะมาอยู่กับคริสชายผิวสีช่างภาพฝีมือเยี่ยมคนต่อมาคือโรสแฟนสาวแสนสวยของคริสและน้องหมาที่แสนน่ารักอีกหนึ่งตัวโดยในวันนี้โรสจะพาคริสไปเที่ยวที่บ้านแน่นอนว่าคริสต้องเครียดสุดๆเพราะทางบ้านเธอมีแต่คนขาวแต่โรสก็พูดปลอบใจว่าพ่อเธอไม่ได้เป็นคนเหยียดหายห่วงได้พวกท่านเป็นคนที่น่ารักมากๆพอออกเดินทางโรสจะเป็นคนขับรถให้แต่ตอนนี้คริสก็ยังไม่หายเครียดเขาจึงกำลังหยิบบุหรี่ขึ้นมาดูดแต่โรสกลับแย่งบุหรี่ไปแล้วบอกว่าห้ามดูดเด็ดขาดตอนนี้คุณกำลังเลิกบุหรี่อยู่นะจากนั้นคริสจะโทรหาลอสเพื่อนสนิทของเขาที่ทำงานเป็น TSA ในสนามบินโดยคริสจะฝากให้ลอสเอาข้าวให้หมาด้วยลอสเลยเตือนว่าอย่าห่วงหมาเลยจะดีกว่าห่วงตัวแกเองก่อนเถอะคิดยังไงไปบ้านของคนขาวฉันขอเตือนนายด้วยความหวังดีแต่คริสก็ไม่สนใจแล้วกดตัดสายทิ้งไป ถัดจากนั้นไม่นานในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังคุยกันเพลินๆจู่ๆดันมีกวางกระโดดเข้ามาตัดหน้ารถเต็มๆทั้งสองคนเลยตกใจมากๆคริสรีบวิ่งไปดูจึงพบว่ากวางมันนอนขาดใจตายไปแล้วจากนั้นไม่นานรถจะโทรเรียกตำรวจมาแต่พอตำรวจมาถึงเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วต้องโทรเรียกศูนย์ควบคุมสัตว์เพราะนี่ไม่ใช่หน้าที่ของตำรวจแต่ก่อนที่ตำรวจจะจากไปเขากลับมาขอดูบัตรประจำตัวของคริสรถถึงกับขึ้นขอดูเพื่ออะไรคริสไม่ได้ทำอะไรผิดเลยทั้งนั้นแต่คริสก็บอกรถให้ใจเย็นๆผมโดนตรวจแบบนี้ประจำแหละรถโคตรจะไม่ชอบไอ้พวกที่มาเหยียดแฟนของเธอจากนั้นทั้งคู่จะขับรถต่อมาถึงบ้านของโรสและคนแรกที่คริสได้เจอก็คือวอเตอร์คนดูแลส่วนประจำบ้านคนต่อมาคือดีนพ่อของโรสและมิสซี่คุณแม่ของเธอทั้งคู่ต้อนรับคริสอย่างอบอุ่นและจากการสนทนาในครั้งนี้จะทำให้เราทราบว่าคริสเพิ่งคบกับโรสได้แค่5 เดือนส่วนเรื่องของคนที่นี่มิสซี่แม่ของโรสจะเป็นจิตแพทย์และดีนพ่อของเธอจะเป็นหมอจากนั้นดีนจะพาคริสเดินดูรอบๆตัวบ้านทำให้เขาได้เจอกับแม่บ้านที่มีชื่อว่าจาจีน่าแล้วเจอกับทางลงใต้ดินที่ถูกปิดเอาไว้ด้วย ฉากต่อมาตัดมาที่สวนหลังบ้าน คริสก็จะเล่าเรื่องของครอบครัวตัวเองให้ฟัง โดยเขานั้นจะเสียพ่อไปตั้งแต่เด็ก ส่วนแม่เขาจะตายไปตอนอายุ 11 มิสซี่เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับแม่เธอล่ะ คริสทำหน้าเครียดแล้วตอบว่าอุบัติเหตุทางรถยนต์ มิสซี่สัมผัสได้ถึงความเครียดของคริสทันที เธอเลยบอกไปว่าฉันเป็นนักสะกดจิต ถ้าอยากเลิกบุหรี่หรือมีอะไรเครียดๆมาปรึกษาเธอได้เสมอเลยนะ และในระหว่างที่ทุกคนกำลังนั่งทานน้ำชากันอยู่ในสวน น้องชายของโรสจะเข้ามา โดยนายคนนี้มีชื่อว่าเจอร์มี่ แล้วไอ้หมอนี่มันก็กวนอวยแบบสุดๆเลยล่ะ อาทิเช่น ตอนกินข้าวเจอร์มี่พยายามพูดกวนคริสอยู่เรื่อยหนำซ้ำยังจะมาทำ headlock ใส่คริสอีก แต่มิสซี่ก็ห้ามเอาไว้ แล้วบอกให้ลูกๆไปนอนกันได้แล้ว พรุ่งนี้เราจะมีงานเลี้ยงรวมญาติกันนะโรสที่ได้ฟังถึงกับอึ้ง งานเลี้ยงรวมญาติไหนคะแม่ มิสซี่เลยบอกว่านี่ลูกลืมไปแล้วหรอ ทุกๆปีเราจะจัดงานเลี้ยงรวมญาติกันไง ไปนอนกันได้แล้ว พอขึ้นมาบนห้อง คริสก็ยังเครียดไม่เลิกเรื่องครอบครัวของโรส โรสผู้เป็นแฟนเลยจัดให้ไปหนึ่งน้ำ แต่หลังจากเสร็จกิจคริสจะนอนไม่หลับ เขาเลยลงมาเดินเล่นที่นอกบ้านแล้วมายืนสูบบุหรี่ ทันใดนั้นจู่ๆวอเตอร์แม่งจะวิ่งตรงเข้ามาที่คริสอย่างเร็ว เล่นเอาคริสแทบหัวใจจะวายตาย แล้วพอหันหน้ากลับมาที่บ้าน ดันเห็นจาจิน่ายืนทำหน้าหล่อนอยู่ที่หน้าต่างอีก บ้านนี้มันเป็นบ้าอะไรกันวะเนี่ย พอกลับเข้ามาในบ้าน ปรากฏว่ามิสซี่ดันเห็นเขาสูบบุหรี่ เธอเลยเรียกคริสมานั่งคุยด้วย แล้วบอกว่าเดี๋ยวฉันจะทำให้นายเลิกบุหรี่เอง มิสซี่หยิบแก้วชาขึ้นมาคนๆเป็นวงกลม แล้วบอกให้คริสลองนึกถึงเรื่องตอนที่ยังเป็นเด็ก ย้อนนึกถึงวันที่แม่ของนายตายว่ามันเกิดอะไรขึ้น คริสดูไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่ แต่เขาก็ลองเล่าดู คริสหลับตาลงทำให้นึกถึงตอนยังเป็นเด็ก วันนั้นแม่เขากลับบ้านมาช้า แล้วคริสคิดว่าคงไม่มีอะไรหรอก ตอนแรกเขาคิดที่จะโทรหาตำรวจแต่ก็ไม่ทำ จนตอนเช้ามีคนพบว่าแม่เขาตายเพราะเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน แต่สิ่งที่สะเทือนใจคริสมากที่สุดเลยก็คือ แม่เขาไม่ได้ตายในทันที แต่เธอไปตายในตอนเช้า คริสเลยโทษตัวเองมาตลอดว่าเป็นเพราะเขาแม่ถึงตาย ถ้าตอนนั้นเขาโทรแจ้งตำรวจแม่คงจะไม่ตาย คริสน้ำตาไหลท่วมใบหน้า แล้วทันใดนั้นตัวเขาก็แข็งทื่อ มิสซี่ดีดแก้วชาหนึ่งทีแล้วบอกให้จมลงไปซะ ปรากฏว่าคริสโดนดูดวิญญาณลงไปในห้วงลึกจริงๆ เขาเห็นเพียงแต่ช่องเล็กๆที่เป็นหน้าของมิสซี่ คริสพยายามกระโดดคว้าทุกสิ่งแต่ก็ไม่สำเร็จ แต่แล้วจู่ๆเขาก็ตื่นขึ้น คริสงงไปหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง มันเป็นความฝันหรือความจริงกันแน่ แล้วทำไมตัวเองถึงมาอยู่ที่นี่ได้ เขาสับสนไปหมด จนคริสได้เห็นรูปของหมาที่รอดส่งมาให้ในโทรศัพท์ คริสเลยใจเย็นลงมาได้แล้วเสียบสายชาร์จโทรศัพท์ลงไปนอนต่อ เช้าวันต่อมาคริสจะออกมาถ่ายรูปเล่นในสวนหลังบ้าน เขาเลยได้เห็นจาจีน่าที่กำลังแต่งตัว และวอเตอร์ที่กำลังตัดไม้อยู่ คริสเลยเข้าไปคุยด้วยกับวอเตอร์ แต่เขามีท่าทีที่แปลกมากๆ แล้ววอเตอร์ก็ได้ขอโทษเรื่องเมื่อคืน พอดีเขากำลังวิ่งออกกำลังกายอยู่ แล้ววอเตอร์ก็ถามว่าเป็นไงบ้างล่ะ มิสซี่เธอสะกดจิตดีใช่ไหม คริสรีบขึ้นไปคุยกับโรสทันที เพราะตอนแรกเขาคิดว่ามันเป็นแค่ความฝัน คริสเล่าเรื่องเมื่อคืนให้เธอฟัง โรสโคตรจะเซ็งที่แม่ทำแบบนั้นกับคุณจริงๆหรอเนี่ย ให้ตายเถอะ ฉันละเบื่อแม่จริงๆ แล้วโรสก็ได้ขอโทษแทนแม่เธอด้วย จากนั้นขบวนรถเครือญาติของตระกูลจะเข้ามาเต็มไปหมด แล้วงานเลี้ยงฉลองจึงเริ่มขึ้น โรสพาคริสเดินทัวร์รอบงานสวัสดีทุกคน แล้วที่แปลกคือทุกคนชอบคริสเป็นอย่างมาก แต่ละคนเหมือนสนใจเขามากเป็นพิเศษ ถึงขนาดบางคนเข้ามาจับตัวของคริส แล้วชมเขาว่าเป็นคนที่ล่ำมากๆ คริสเริ่มรู้สึกไม่ปกติกับคนพวกนี้แล้วล่ะ แต่เรื่องแปลกๆยังคงมีต่อมาเรื่อยๆ เมื่อคริสได้มาเจอกับเพื่อนผิวสีที่เหมือนตัวเอง เขารีบเข้าไปทักทันที แต่ชายคนนี้กลับมีแววตาที่แปลกประหลาด สำเนียงการพูดสุดพิลึก แถมยังแต่งตัวที่ไม่ใช่แนวคนดำเลยสักนิด แล้วที่หนักกว่าเลยก็คือ ไอหมอนี่มันชื่อว่าโลแกน แต่คริสคุ้นหน้าเขามากๆ แล้วมั่นใจโคตรๆว่ามันไม่ได้ชื่อว่าโลแกนแน่ๆ คริสมองมันแล้วงงสุดๆ โลแกนทำท่าเหมือนโดนผีสิงยังไงอย่างนั้นเลย พอเดินมาเรื่อยๆ คริสจะมาเจอกับชายตาบอดที่ชื่อว่าจิม แล้วเรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นอีกอย่างเลยก็คือนายจิมคนนี้ดันเป็นเจ้าของแกลเลอรี่ ที่คริสดันเอาผลงานไปขายด้วย ฉากต่อมาคริสจะเดินกลับขึ้นไปบนห้อง แต่เรื่องที่น่าขนลุกก็เกิดขึ้น เมื่อคริสรับสายตาพวกแขกที่มาทุกคนแล้ว พวกมันกลับมองคริสด้วยแววตาที่หิวกระหายเป็นอย่างมาก พอขึ้นมาบนห้อง ปรากฏว่าโทรศัพท์ของคริสดันมีคนมาถอดออกจากสายชาร์จ พอรถขึ้นมาคริสเลยบอกว่านี่ต้องเป็นฝีมือของจาจิน่าแน่ๆ รถเลยเดินออกไปเพื่อจะไปคุยกับแม่บ้าน จากนั้นคริสจะโทรหารอสแล้วเล่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ฟัง รอสก็บอกว่าพวกคนขาวมันชอบเอาคนดำอย่างเราไปทรมาน แกต้องหนีออกมาจากบ้านนั้นให้เร็วที่สุด แต่คริสก็ยังบอกว่าไร้สาระ แล้วเขาก็ได้ตัดสายลอสทิ้งไป จากนั้นจาจิน่าจะเข้ามาขอโทษคริสที่เธอดันไปถอดสายชาร์จออก แต่ดูเหมือนว่าจาจิน่าจะพูดบ่นให้คริสมากกว่าที่จะมาขอโทษ ฉากต่อมาคริสจะลงมาด้านล่างทำให้เขาโดนทุกคนล้อมเข้ามาคุยด้วย คนพวกนี้ก็ถามคำถามแปลกๆกับคริส ทันใดนั้นโลแกนจะเดินเข้ามาพอดี คริสเลยบอกให้โลแกนลองตอบสิ ไอ้บ้าโลแกนนี่ก็ตอบเป็นวรรคเป็นเวรยังกับท่องออกมาจากหนังสือยังไงอย่างนั้น คริสที่สงสัยในตัวของโลแกน เพราะเขายังรู้สึกคุ้นหน้ามันมากๆ คริสจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป แต่เขาดันลืมปิดแฟลช แล้วในวินาทีที่ตาของโลแกนโดนแสงแฟลช ตาคู่นั้นกลายเป็นสีดำสนิท เลือดกำเดาไหล โลแกนเสียสติพุ่งเข้ามาจะทำร้ายคริสให้ได้ แขกทุกคนรีบเข้ามาห้ามแล้วลากตัวโลแกนออกไป ฉากต่อมาตัดมาที่ในบ้าน ดินที่เป็นหมอจะบอกว่าโลแกนแค่เป็นลมชักเฉยๆน่ะเขาไม่ได้เป็นอะไรมากหลังจากแยกย้ายกันคริสจะออกมาบ่นกับโรสฉันรู้ดีว่านั่นไม่ใช่ลมชักพ่อของคุณมันโกหกพอกันทีผมทนอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้วเราจะกลับกันเดี๋ยวนี้ถึงคุณไม่กลับผมก็จะกลับในขณะเดียวกันพวกแขกที่มาเที่ยวในงานตอนนี้พวกเขาก็กำลังรวมตัวกันเล่นบิงโกแต่ที่มันแปลกเลยก็คือดันมีรูปของคริสตั้งอยู่ตรงหน้าซึ่งดูแล้วนี่มันเป็นการประมูลชัดๆแล้วคนที่ประมูลไปได้ก็คือจิมเจ้าของแกลเลอรี่ตาบอดนั่นเองฉากตัดกลับมาที่คริสเขาจะเปลี่ยนใจเพราะถ้ารถไม่กลับเขาก็จะไม่กลับเพราะตอนนี้ชีวิตของคริสเหลือแค่โรสคนเดียวโรสเลยบอกงั้นเรากลับด้วยกันก็ได้เดี๋ยวฉันจะไปหาข้ออ้างคุยกับพ่อเองพอกลับมาที่ห้องคริสจะส่งรูปโลแกนไปให้ลอสดูผ่านทางโทรศัพท์พอลอสเห็นเขาเลยโทรมาบอกว่านั่นคือเอนดิวชายที่ทำงานในโรงหนังลอสเลยบอกว่าแกต้องหนีออกไปจากที่นั่นโดยเร็วที่สุดพวกมันล้างสมองเพื่อนเราไปแล้วคริสเหงื่อแตกท่วมทั่วทั้งตัวแล้วหันไปบอกโรสที่เพิ่งเดินเข้ามาให้จัดกระเป๋าได้เลยเราจะไปกันเดี๋ยวนี้พอโรสออกไปแล้วคริสจะไปเห็นกล่องใบหนึ่งที่ถูกซ่อนเอาไว้ในตู้เก็บของเขาเปิดออกมาดูปรากฏว่ามันคือรูปถ่ายของโรสกับอดีตแฟนผิวสีทุกคนคริสถึงกับอึ้งเพราะโรสเคยบอกว่าคริสเป็นแฟนผิวสีคนแรกแต่นี่ยังไม่ช็อกเท่าภาพ2ใบสุดท้ายมันเป็นภาพของเจจิน่ากับวอเตอร์ชิบหายละแบบนี้คริสรีบยกกระเป๋าลงไปที่รถทันทีแต่มิสซี่กับเจอรามี่ก็มาดักทางเอาไว้อีโรสนี่ก็หากุญแจรถอยู่นั่นแหละคริสเลยตะคอกเสียงดังใส่เธอโรสเลยหยิบกุญแจขึ้นมาดูว่านี่ไงล่ะกุญแจแต่ฉันไม่ให้นายหรอกนะคริสวางกระเป๋าลงเตรียมพร้อมบวกเต็มที่แต่เขากลับล้มตึงเพราะเสียงเคาะแก้วชาของมิสซี่คริสโดนดึงวิญญาณร่วงลงไปในหลุมมืดอีกครั้ง ฉากต่อมาตัดมาที่ลอสตอนนี้เขาจะกังวลใจเป็นอย่างมากที่ลอสโทรหาเพื่อนรักไม่ติดสักทีเมื่อลอสมาอยู่บ้านของคริสเขาเลยลองค้นชื่อของแอนดิวใน Google แล้วมันก็เจอจริงๆแอนดิวกลายเป็นบุคคลสูญหายไปเมื่อ6เดือนก่อนหน้านี้ กลับมาที่คริสเขาจะสะดุ้งตื่นมาอยู่ในห้องที่ไหนสักแห่งคริสพยายามดิ้นเต็มที่ให้หลุดจากพันธนาการแต่มันก็ไม่ง่ายทันใดนั้นจะมีภาพวิดีโอฉายในทีวีที่ตั้งอยู่ตรงหน้าโดยเนื้อความในรายการสรุปได้คร่าวๆว่าพวกคนขาวเหล่านี้มักจะล่าคนดำที่มีคุณลักษณะตามที่ต้องการแล้วเอาพวกเขามาประมูลแย่งกันโดยคนที่ประมูลคริสไปได้ก็คือจิมโดยมันต้องการดวงตาของคริสนั่นเองตรงจุดนี้ถ้าเกิดใครจำหน้าของวอเตอร์ได้จะสังเกตเห็นว่าที่หัวของเขามีรอยผ่าอยู่ด้วยนั่นหมายความว่าไอ้บ้านหมอโรคจิตที่มันทำการเปลี่ยนสมองกันด้วย ฉากต่อมาเราจะมาอยู่กับลอสตอนนี้เขาจะเอาเรื่องของคริสมาเล่าให้กับตำรวจฟัง แต่พวกตำรวจก็ไม่เชื่อแล้วยังหัวเราะเยาะเขาอีก เพราะมันดูไม่น่าเชื่อเป็นอย่างมาก ที่พวกผิวขาวจะจับคนไปล้างสมอง แล้วเพื่อนของเขาก็เป็นหนึ่งในเหยื่อที่โดนทำร้ายลอสเลยกลับมานั่งคิดต่อเองที่บ้าน ว่าเขาจะช่วยคริสได้อย่างไร จากนั้นลอสจะลองโทรหาคริสอีกรอบ แล้วครั้งนี้ก็มีคนรับสายซึ่งก็เป็นโรส ยายโรสก็บอกคริสกลับไปเมื่อ2 วันก่อนแล้วนะ แต่ลอสก็รู้ว่าเธอโกหก เขาจึงรัวด่ามันเป็นชุดๆว่าแกมันเป็นนางปีศาจ ฉากตัดกลับมาที่คริส ตอนนี้จะสังเกตเห็นว่าบ่อที่คริสข่วนมันได้ขาดทำให้นุ่นด้านในหลุดออกมา เขาจึงหยิบนุ่นยัดใส่รูหู พอทีวีเล่นภาพคนตีขอบถ้วยชา คริสก็แกล้งทำเป็นสลบ ไอเจเรมี่พอเห็นคริสสลบไปแล้ว มันเลยเข็นรถเข็นเข้ามาพร้อมกับถุงน้ำเกลือ เพื่อเคลื่อนย้ายคริสไปยังห้องผ่าตัด ที่มีไอบอดจิมนอนรออยู่ก่อนแล้ว แต่คริสหาได้สลบจริงๆไม่ เขาลุกขึ้นมาใช้ลูกบอลหินกระหน่ำฟาดหัวมันจนยุบ ฉากต่อมาตัดมาที่ดีน เขาจะเริ่มสงสัยแล้วว่าทำไมลูกออกไปนานจัง ดีนเลยเดินออกมาดูนอกห้อง เขาหันซ้ายหันขวาก็ไม่เห็นใคร แต่พอจะหันกลับเข้ามาในห้อง คริสวิ่งพุ่งตรงเข้ามา พร้อมกับใช้เข่ากวางเสียบคอไอ้สารเลวนี่จนเลือดกระฉูดตายไปอีกคน จากนั้นคริสจะเดินตรงออกไปจากบ้าน แล้วหยิบโทรศัพท์ของเขาที่วางอยู่บนโต๊ะมาด้วย แต่ยายมิสซี่ดันมายืนอยู่ในห้องทำงานของเธอ คริสวิ่งตรงไปปัดแก้วชาของมันทิ้ง อีเปรตมิสซี่พุ่งเข้ามาใช้มีดเล็กแทง แต่คริสก็สามารถใช้มือรับเอาไว้ได้ แล้วด้วยแรงของผู้ชาย อีเน่านี่ก็โดนคริสใช้มีดเล่มนั่นแหละ แทงคอมันตายไปเป็นศพที่3คริสจะเดินตรงไปที่ประตู แต่ปรากฏว่าไอหาเจเรมี่จะยังไม่ตาย มันกระโดดขึ้นมาค่อมเขาไว้ คริสรวบรวมแรงที่มีปักมีดลงขาขวามันเต็มๆ พอเจเรมี่ล้มลงคริสไม่รอช้ากระหน่ำลูกเตะเซี่ยวลินยี่เข้าหน้ามันจนเละ ขณะเดียวกันที่ชั้น2ยายโรสมันก็กำลังใส่หูฟังฟังเพลงแล้วเลือกเป้าหมายต่อไป ทันใดนั้นมันจะได้ยินเสียงดังมาจากด้านล่าง เพราะคริสที่ได้รถมาแล้วดันขี่ไปชนจาจีน่า แต่คริสก็ดันเสือกใจดีไม่เข้าเรื่อง ดันลงไปช่วยจาจีน่าขึ้นมาอีก พอมันตื่นจาจีน่าเลยแผงฤทธิ์กระชากพวงมาลัย ส่งผลให้รถยนต์เสียหลักพุ่งอัดต้นไม้เต็มๆจากนั้นอีโรสที่ตามมาพร้อมกับวอเตอร์กระโดดเข้ามาตะครุบทำให้คริสหนีไม่รอด แต่ในจังหวะที่คริสกำลังปล้ำอยู่กับพี่ลำเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปเปิดแฟลชใส่หน้าของวอเตอร์ ดวงตาของวอเตอร์กลายเป็นสีดำสนิทแล้วเขาก็ได้ขอปืนมาจากโรสแล้วบอกว่าเดี๋ยวฉันจะเป็นคนฆ่ามันเอง แต่วอเตอร์กลับยิงท้องอีเปรตนี่จนทะลุ แล้วเสยปืนขึ้นคางตัวเองตายไปอีกคน ด้านคริสที่ยังมีแรงลุกขึ้นมาได้ เขาลุกขึ้นไปค่อมอีสารเลวพร้อมกับออกแรงบีบคอมันเต็มที่ แต่สุดท้ายคริสก็ปล่อยมือ ทันใดนั้นจะมีรถตำรวจมาถึงพอดี คริสยกมือขึ้นมอบตัว อีโรสนี่ก็ร้องไห้ขอให้ช่วย กาจะตีเนียนว่าคริสเป็นคนฆ่าเธอ แต่คนที่ออกมาจากรถดันเป็นลอสคริสเลยเดินกระเพกไปขึ้นรถ ปล่อยให้อีโรสเน่าตายอยู่ที่นี่แหละ ลอสเลยบอกคริสไปว่า ฉันเตือนแกแล้วไม่ฟังกันบ้าง ดีนะที่ฉันใช้ความรู้จากการเป็น TSA จนสืบรู้ว่าแกอยู่ที่นี่ ต่อไปก็ขอให้เชื่อใจกันบ้าง มนุษย์หลายคนใช้ความรักเป็นเครื่องมือ หลายคนใช้ความรักเพื่อความสนุกสนาน แต่ในทุกการกระทำย่อมมีผลที่ตามมา แล้วเรื่องราวของ Get Out ลวงร่างจิตหลอน ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ